ชุดนี้แบ่งนะครับ แบบชั่งกิโลนะครับ วัวแบบชั่งกิโล โลละแปดสิบบาทนะครับ เป็นบรามันเลือดร้อยนะครับ
ประมาณนี้ว่าออกจากไอ้เค
ออกจาก เอส เค เลยนะครับ แต่มันน่าจะไม่มีลูกนะป๋า
มันผสมจริงติดนะ
ต้องไปผสมจริงเหรอ นี่ครับ ลองใครอยากได้ เอาไปดูนะครับ โลละแปดสิบบาท น่าจะเอาไปลองผสม แต่ผสม สมหลอดไม่ติดใช่ป่ะป๋า ผสมหลอดไม่ติดนะครับ แต่ลองเอาไปโค้มตัวดูครับ เอาไปผสมตัวดูนะครับ เผื่อติดนะครับ แต่มันมีขึ้นมีอะไรไหมป่ะ
ไม่ขึ้นกันนะ
ฮะ
ไม่ขึ้นกัน
ขึ้นให้เห็นอยู่ไหม แบบเป็นสัตว์นะ
เป็น
อ๋อ โอ้ ตัวนี้นะ ห้าหกร้อยโลนะ
หกร้อยบาท
ไอตัวแดงนี่หกร้อยกว่าโลนะครับ
ตัวขาวเนี่ยหกร้อยบาท
อันนี้ขาวก็หกร้อยกว่า
อีกตัวนี้สี่ร้อยบาท
อันนี้สี่ร้อยกว่าโลนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เป็นบรามันเลือดร้อยเลยนะครับ
เป็นแล้วออกจากไอ้เค
ออกจาก เอส เค เลยครับ ป๋าบอก ป๋าสนใจมีเบอร์โทรไหม เผื่อเขาสนใจเบอร์โทรเลยนะ เบอร์โทรป๋ามีไหม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าสี่เก้า
หนึ่งห้าสี่เก้านะครับ ถ้าสนใจโทรมาสอบถามป๋าได้นะครับ